สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ยโสธรามาอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เราก็ <coughs> อาจะมาในวันของวันสารทนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันสารทของอาชาวลาว ชาวกุยนะคะ ชาวส่วย ซึ่ง yasotharaก็อยู่ที่อำเภอสังขะนะคะ จังหวัดสุรินทร์ โดยวัฒนธรรมแล้วก็น่าจะเป็นของชาวลาวนะคะเนาะ ก็จะมีพิธีกรรม บุญวันสารท ก็คือวันนี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ก็คือเป็นวันที่ บวงสรวง นะคะ เป็นวันที่จะต้อง บูชาบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งเราได้ไปตลาดมาแล้วเมื่อตะกี้นะคะ เพื่อที่จะซื้อผลไม้รากไม้ ขนมข้าวต้มนะคะ ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมาทำอาหาร ตอนนี้คุณแม่กับพี่ก็ ทำอาหารอยู่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมในการเซ่นตอนเย็นนะคะ เมื่อเซ่นเสร็จแล้วนะ พี่น้องทุกคนก็จะทานอาหาร พร้อมหน้าพร้อมตากัน ซึ่ง วันนี้ที่เรามาไหว้เนี่ยก็คือไหว้คุณพ่อนะคะ ซึ่งคุณพ่อได้ เสียชีวิตไป หลายปีแล้วนะคะ ฉะนั้นแต่ละปีในวันสารทของ ชาวลาวหรือชาวส่วยชาวกุยเนี่ยก็จะทำพิธีบอกกล่าวนะคะ เซ่นไหว้บรรพบุรุษนะคะ ซึ่งแต่ละปีนั้นพี่น้องทุกคนก็คือจะต้องมารวมกัน แล้วก็มาแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะ ในที่บ้านนะคะ ทีนี้ก็ ทุกคนก็มารวมกันอยู่ที่บ้านหมดแล้วนะคะ กันก็ เดี๋ยวสักประมาณถึงเวลานะคะ ก็ คงจะเป็นพิธีกรรมในการเซ่นสรวงในการ บอกกล่าวบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นภาพที่สวยงามต่อไปนะคะ ฉะนั้นคุณค่านะคะที่เกิดขึ้นจากการบวงสรวง แล้วก็คุณค่าที่เกิดขึ้นจากการไหว้วันสารทเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ สิ่งที่เราเห็นเลยนะคะก็คือหนึ่ง คุณค่านะคะหรือประโยชน์ของพิธีกรรมเนี่ยนะคะ ก็คือเกิดจากว่าพี่น้องพ่อแม่มา มาอยู่รวมกันนะคะ แล้วก็สองคุณค่านะคะของทั้งคนเป็นแล้วก็ของทั้งคนตาย สามนะคะเป็นวันที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แม้แต่คุณพ่อนะคะได้จากไปแล้วแต่ แม่แล้วก็ลูกทุกคนก็มีความเชื่อว่าพ่อเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่บ้าน แล้วก็เป็นวันที่แสดงความรัก แสดงความเกื้อกูล แสดงการให้ด้วยรอยยิ้ม ด้วยคำพูดด้วยการเชิญนะคะ ก็เชื่อว่าพ่อเนี่ยก็ได้รับหรือว่าผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยก็ได้รับ สิ่งเหล่านี้ นะคะ ก็คือข้าวปลาอาหาร โดยวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระนะคะ ลูกหลานก็จะไปทำบุญให้นะคะ จะไปทำบุญส่งให้ให้พ่อนะคะ แล้วก็จะมีข้าวปลาอาหารนะคะไปทำบุญในวันสารทด้วย อันนี้คือคุณค่าและก็ประโยชน์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะจาก พิธีกรรมนะคะวันบุญวันสารทนะคะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือประโยชน์หรือคุณ ค่าที่ได้เนี่ยก็คือเราได้เห็นความกตัญญูกตเวทีนะคะ แล้วก็ต่อไปเราได้เห็นถึงความเสียสละแบ่งปัน แล้วก็ต่อไปเราก็จะได้เห็นถึงความสานรักสานสามัคคีนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปที่เราได้เห็นคือการมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยต่อการศึกษาต่อวงวิชาการนะคะ ต่อวัฒนธรรมท้องถิ่นว่าสิ่งที่มัน มีนะคะสิ่งที่มัน สิ่งที่มันเคย สิ่งเหล่านี้เคยปฏิบัติ สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยมันมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ข้างในนะคะมันมีคำสอนมันมีจารีตมันมีปฏิบัติข้อปฏิบัตินั้นก็คือลูกหลานทุกคนนะจะต้องปฏิบัติตามคือไม่สามารถทิ้งประเพณีนี้ได้นะคะทุกคนไปอยู่ไกลขนาดไหนก็ตามอยู่ต่างประเทศก็ตามก็คือต้องเดินทางกลับมา เพื่อที่จะมาเซ่นนะคะเพื่อที่จะมา เพื่อที่จะมา กราบไหว้บูชาพ่อด้วยนะคะฉะนั้นมันเป็นวันที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็จะได้ไปแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้วก็ไปทำบุญในวันรุ่งขึ้นฉะนั้นพิธีกรรมวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะที่มันมีปรากฏอยู่ในสังคม ในท้องถิ่นเนี่ยอย่างมากมายเนี่ยได้สร้างอัตลักษณ์นะคะความจำเพาะแล้วก็ได้สร้างคุณค่าประโยชน์ทางวิชาการนะคะแล้วก็ เป็นประเพณีในการหลอมรวมให้ครอบครัวเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะเข้าใจกันเห็นใจกันเกื้อกูลกันแล้วก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ ในพิธีกรรมบุญวันสารทเนี่ยของลาวของกุยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเพณีพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ ได้แสดง อะไรหลายๆอย่างนะคะแทนที่ว่าพ่อได้ตายไปแล้วนะแม่ก็อยู่บ้านคนเดียวอยู่กับหลาน ลูกหลานสี่ห้าหกคนก็ต้องเดินทางไปต่างแดนไปทำงานนะมาถึงวันสำคัญอะไรก็ไม่กลับมาไม่ให้ความสนใจไม่ให้อะไร คนที่จะโดดเดี่ยวเดียวดายก็คือผู้ที่เป็นแม่นะคะก็จะโดดเดี่ยวก็จะรู้สึกเศร้าใจอยากเห็นหน้าลูกทุกคนว่าไปยังไงอะไรแบบไหนอยู่กินกันยังไงฉะนั้นอันนี้จึงถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมแล้วก็ถือว่าเป็นมรดกทางประเพณีที่มันได้มีขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ลูกหลานเนี่ยต้องกลับมาบูชาต้องกลับมาให้ความสำคัญต้องส่งเงินส่งทองมาช่วยเหลือครอบครัวนะแม้แต่ตนเองจะไปแต่งงานอยู่ที่ใดก็ตามโดยวัฒนธรรมอื่นก็ตามแต่ด้วยพ่อแม่อยู่ที่นี่ก็คือก็ต้องปฏิบัติตามจารีตอันนี้คือข้อปฏิบัติของลูกที่ยังมีอยู่ฉะนั้นเมื่อมีการปฏิบัตินะคะสิ่งที่มันซ่อนเร้นอยู่ในข้อปฏิบัตินั้นคือความกตัญญูความกตเวทีเมื่อรู้ตอบแทนแม้แต่พ่อของเราจะได้จากเราไป หลายปีสามปีสี่ปีห้าปีมาแล้วก็ตามแต่ด้วยความที่พระคุณของท่านได้เคยเลี้ยงดูเรามานะคะเคยเกื้อกูลเราเคย อ่าให้ลูกมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผูกมัดโดยผ่านพิธีกรรม ฉะนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็เรื่องที่มีคุณค่าอย่างมากมายนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะว่าอาจจะมีอะไรบ้างนะคะ